สวัสดีค่ะ CLP Car รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปก ไม่จกตานะคะ วันนี้นะคะพบกับ ต้นอ้ออีกแล้วค่ะ และวันนี้ CLP Car นะคะ จะมารีวิวรถนะคะกอล์ฟไฟฟ้าสี่ที่นั่งค่ะ รุ่นที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคือสีเขียวพาสเทลนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เวลาออกแดดจะเป็นสีฟ้าเขียวน้ำทะเลนะคะ แล้วอยู่ในร่มก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งนะ คันนี้นะคือรถไฟฟ้านะคะ สี่ที่นั่งรุ่น M-04 เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ M-04 จะเป็นการขับแบบกอล์ฟไฟฟ้านะคะ แบบพวงมาลัยค่ะ ซึ่งสังเกตว่าพวงมาลัยค่อนข้างเบามากๆนะคะ และเป็นพวงมาลัยซ้ายนะคะ นั่งได้สี่ที่นั่งนะคะ คันนี้นะคะขับได้อะสามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ความเร็วเนี่ยสูงสุดเนี่ยถึงสี่สิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงเลยค่ะนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลนะคะ มาดูในคอนโซลหน้าค่ะนะคะ คอนโซลหน้านะการขับนะคะ ก็จะเป็นการขับแบบเหยียบคันเร่งนะคะ อ่าตรงนี้นะคะ แล้วก็เหยียบเบรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือค่ะนะคะ เหยียบไปนะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะนะคะ แล้วเวลาปลดเบรกมือนะคะ ก็เหยียบไปหนึ่งครั้งค่ะนะคะ เบรกมือนะคะก็จะเด้งนะคะ เบรกมือนะคะ ช่วยเรื่องกรณีว่าจอดบนเนินทาง slope ทางลาดชันนะคะ เบรกมือนะคะ มาถึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะมีการเปิดนะคะสองระบบนะคะ จะใช้กุญแจนะคะในการเปิดนะคะ แล้วก็จะมีรีโมทนะคะในการเปิดนะคะ แล้วก็รีโมทเนี่ย ก็เป็นสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ ส่วนกุญแจดอกเล็กนะ จะเป็นกุญแจสำหรับเปิด ส่วนท้ายแล้วก็เปิดกระบะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะแถมกุญแจอันนี้ไปให้อย่างละสองชุดนะคะ สามารถเก็บได้ทั้งเป็นตัวจริงและสำรองไว้ได้เลยค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะ การเปิดสตาร์ทนะคะ เสียบกุญแจค่ะ เสียบไปที่เบ้ากุญแจตรงนี้นะคะ เราก็เปิดนะคะ หน้าจอติดนั่นคือรถเนี่ยสตาร์ทแล้วเรียบร้อยแล้วนะนะคะ รถพร้อมขับไปได้เลยนะคะ หน้าจอจะแสดงผลอะไรนะคะ จะแสดงผลในส่วนของความเร็วค่ะนะคะ ระยะทางที่ขับไปนะคะ จะขึ้นเป็นกิโลเมตรนะคะ สลับกับ กำลังแบตเตอรี่ค่ะ ขึ้นเป็นกำลังโวลต์นะคะ แล้วก็ขีดแบตเตอรี่คงเหลือนะคะ ขึ้นเป็นสองระบบนะคะ ตรงนี้เนี่ย มาในส่วนของ ปุ่มนะคะ ปุ่มเกียร์นะคะ ตัว D เดินหน้าค่ะนะคะ ตัว R ถอยหลังนะคะ จะเป็นเสียงสัญลักษณ์ติ๊ดติ๊ดนะคะ ตัว D เดินหน้าตัว R ถอยหลัง จะเป็นปุ่มวงกลมแบบนี้นะทำให้เราง่ายต่อการปรับนะคะ กรณีว่าเราจะเดินหน้าหรือถอยหลังนะ ปุ่มนี้คือความเร็วนะคะ ปรับได้สามระดับนะคะ จริงๆความเร็วสูงสุดเนี่ยนะคะ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แต่เราสามารถที่จะปรับความเร็วนะคะ แล้วก็ control ความเร็วเนี่ย ระดับที่หนึ่งนะ มันจะล็อกความเร็วเลย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ระดับที่สองค่ะนะคะ อ่า ระดับที่สองล็อกความเร็วที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และระดับที่สามความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ กรณีว่าเราขับคล่องแล้วนะ เราสามารถที่จะ control ความเร็วที่ตรงคันเร่งที่เท้าได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถง่ายสะดวกนะคะในการใช้งานนะ พวงมาลัยจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นพวงมาลัยซ้ายนะคะ คนขับนั่งชิดซ้ายนะคะ หมุนพวงมาลัยแบบนี้ พวงมาลัยค่อนข้างเบา นี่สังเกตนะว่าต้นอ้อเนี่ยใช้มือข้างเดียวในการหมุนพวงมาลัยนะ พวงมาลัยหมุนล้อก็หมุนไปด้วยค่ะนะ ทำให้เป็นสัญญาณบอกว่าพวงมาลัยเบานะคะ มาถึงตรงนี้ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็มีไปให้ด้วยเช่นเดียวกัน มีทั้งวิทยุ เอ็ม พี สาม นะ ฟังเพลง ยู เอส บี นะคะ เสียบได้ วิทยุ เอ็ม พี สาม แล้วก็เชื่อมบลูทูธได้สัญลักษณ์นะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมแล้วก็ลำโพงสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวา นะคะ ลำโพงซ้ายขวา surround สองฝั่งเลยค่ะนะคะ แล้วเพิ่มเติมมานะคะ คันนี้นะคะจะมีนะคะปุ่มนะคะจะมีปุ่มนะคะ จะมีปุ่มสำหรับไฟนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะ ใบปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ เป็นลักษณะตกอย่างนี้นะคะ ซ้ายขวานะคะ ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็น ไฟหน้านะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนค่ะ กระจกหน้าค่ะ เป็นกระจกแท้นิรภัยนะคะ เวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ ข้อดีของกระจกแท้นะ ระยะยาวนะคะ กระจกเวลาเราเช็ดเนี่ย ไม่เป็นรอยไม่ขุ่นไม่มัวนะคะ แล้วก็เวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ นี่คือข้อดีของกระจกนิรภัยนะคะ แล้วทุกคันนะคะ ก็จะมีออปชั่นเสริมไปให้นะคะ มีที่วางแก้วกาแฟค่ะ แล้วก็วางแก้วน้ำนะคะ ขวดน้ำได้ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้ถ้าใช้ก็งัดออกมา ถ้าไม่ใช้ก็หุบเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นกระจกนะคะ ซ้ายขวานะ สามารถที่จะปรับแนวตั้งแนวนอน แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้เลยนะตามนะคะ ความถนัดนะคะ แล้วก็ ปรับได้นะคะ ตามทัศนียภาพที่เรามองเห็นเลยนะ เพื่อความ คล่องตัวในการเดินหน้าถอยหลังนะคะมองกระจกหลังนะอ่าทีนี้มาในส่วนของที่นั่ง นะคะที่นั่งเนี่ยข้างหน้าจะเป็นสองที่นั่งค่ะสำหรับคนไซส์ปกตินะคะคนที่น้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบโลนะนั่งสองคนด้วยกันได้นะคะก็ คนขับแนะนำให้นั่งชิดซ้ายนะคะแล้วเวลาขับเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะใช้เท้านะฝั่ง ขวามือเนี่ยเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกได้เลยนะคะสังเกตนะคะว่าเข่าไม่ติด นะคะ ช่วงเข่าค่อนข้างยาวนะสำหรับคนที่สูงนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกลัวว่าเขาจะติดตรงนี้นะหายห่วงเลยนะเพราะรถคันนี้จะมีความยาวของตัวรถอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเลยนะคะช่วงยาวนะคะแล้วก็ที่นั่งสองที่นั่งนะคะเวลาขึ้นลงนะก็สามารถที่จะปรับนะคะที่พักแขนนะคะขึ้นลงได้เลยนะคะทำให้การขึ้นการลงค่อนข้างง่ายนะแล้วตอนนี้นะคะเจนใหม่นะสามารถปรับที่พักแขนนะเอียงนะคะ ให้มันมีความกว้างในการขึ้นลงได้เลยนะคะนี่สามารถปรับเป็นสเต็ปแบบนี้ได้เลยนะคะง่ายต่อการใช้งานค่ะนะคะมาในส่วนของแถวที่สองค่ะที่สองนะคะจะเป็นที่นั่งสองที่นั่งค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นสองที่นั่งสำหรับคนไซส์ปกติด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าแถวหน้ากับแถวหลัง ที่นั่ง นะคะจะมีความกว้างนะคะเท่ากันเลยนะคะแล้วก็นั่งได้สองคนได้จริงเนาะแล้วก็เข่าไม่ติดนะคะเหลือพื้นที่ได้เยอะเลยค่ะนะคะดังนั้นเนี่ย คนไซส์ปกติ เจ็ดแปดสิบ โลนั่งสองคนเรียงกันได้เนาะนะคะก็จะนั่งได้พอดีเลยค่ะ มาในส่วนตรงนี้ค่ะ ใต้ที่นั่งคนขับนะคะ ใต้ที่นั่งคนขับนะคะ จะมีแบตเตอรี่ค่ะนะคะจะใช้แบตเตอรี่เนี่ยทั้งหมดนะห้าก้อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ห้าก้อนหกสิบโวลต์นะคะ ยี่สิบห้าแอมป์นะคะขับได้เนี่ย ในการชาร์จหนึ่งครั้งนะขับได้ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะชาร์จไปบ้านได้เลยนะ การขับนะคะต่อครั้งนะคะถ้าเราชาร์จเต็มนะคะ มันจะอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับการรับน้ำหนัก ระยะทางที่ขับไปแบตเตอรี่คงเหลือเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ย เราจะต้องชาร์จแบตให้เต็มทุกครั้งในการ ขับนะคะแล้วก็ทุกคันนะ จะมีเบรกเกอร์ค่ะ เบรกเกอร์ตัวนี้นะจะป้องกันนะคะไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมไวนะกรณีว่าเราขับ ไม่ได้ขับเป็นระยะเวลานานก็สามารถปิดเบรกเกอร์นะเพื่อป้องกันการคายประจุนะคะหรือว่าเบรกเกอร์ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องของหนึ่งป้องกันนะคะการลัดวงจรนะคะต่อในการชาร์จแบตนะคะหรือการลัดวงจรในแบตเตอรี่กรณีว่าน้ำท่วมหรือการลัดวงจรในการ เอ่อกระแสไฟของตัวรถนั่นเองนะคะเบรกเกอร์ตรงนี้นะคะช่วยได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะส่วนตัวถังนะคะ ตอนนี้เจนใหม่เนี่ยนะคะ จะมีนะคะช่องระบายอากาศเนี่ยสิบช่องนะคะ เพื่อนะคะเวลาเราชาร์จแบตนะคะ ตัวช่องระบายอากาศเนี่ยนะคะ จะช่วยนะคะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยระบายอากาศทำให้ไม่ร้อนสะสมนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะคะสำหรับชาร์จไฟบ้านค่ะนะคะ ตรงนี้ก็เราจะมีอะแดปเตอร์แถมไปให้นะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะพาไปดูในส่วนของตัวท้ายค่ะ ท้ายนะคะของ M-04 เนี่ยนะคะ จะเป็นกล่องเก็บของจะไม่สามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็จะมีกุญแจค่ะแถมไปให้นะ แบบนี้นะ เปิดท้ายนะคะ ซึ่งเสียบกุญแจเนี่ยนะคะ เราต้องใช้มือกดนะคะ แล้วก็เปิดนี่ค่ะ จะมีโช้คสปริง pop up ช้าๆขึ้นมานะคะ เพื่อง้างนะคะ ส่วนฝาเนี่ยนะคะ ให้ง่ายต่อการเก็บของใส่ของนั่นเองนะคะ ง่ายต่อการใช้งานนั่นเองค่ะนะคะ ทีนี้มาในส่วนของช่วงล่างก่อนเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะของ CLP Car เนี่ยจะเป็นระบบ ดิสเบรกค่ะ ซึ่งจะมีผ้าเบรก มีจานเบรก มีน้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ แล้วก็โช้คสปริง สี่ ต้นนะคะทำให้ระยะยาวการเบรกค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็แน่นหนึบนะคะ ประสิทธิภาพสมรรถนะในการขับในการเบรกค่อนข้างดีเลยค่ะนะคะ มาถึงส่วนนี้นะคะ ในเมื่อมันเปิดเป็นกระบะได้นะ มันจะมีสลักตรงนี้ค่ะทุกคนนะคะ สามารถดึงสลักค่ะ แล้วใช้มือนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ งัดนะคะ เบาะนะคะ แล้วก็ปรับเป็นกระบะได้ค่ะนะคะ นี่คือแบบ two in one นะคะ ปรับเป็นกระบะได้แล้วก็นั่งได้นะ ปรับเป็นกระบะได้ช่วยเรื่องอะไร บางคนใส่น้องหมา น้องแมว ใส่สัมภาระสิ่งของบรรทุกของนะคะ ใช้งานสารพัดต่างๆได้เลยนะคะ ไปตลาดไปสวนไปไร่นะคะ หรือว่าใครใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ ที่บ้านก็สามารถใช้ได้นะ เวลาใช้เสร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดนะคะ ปิดกระบะนะคะ แล้วก็นั่งได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งข้อดีของมันนะ มันเป็นกระบะล็อกสองชั้นนะคะ ไม่สามารถเปิดกระบะจากข้างนอกได้เลยค่ะ ต้องเปิดจากท้ายเท่านั้นนะ แล้วการเปิดในส่วนท้ายก็คือต้องใช้กุญแจใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยนะคะ หายห่วงว่าของจะหายค่ะนะคะ ของไม่หายนะคะ safety จริงๆนะคะ รถคันนี้เนี่ยจะมีความยาวของตัวรถอ่ะสองเมตรยี่สิบนะคะ จะมีความสูงของตัวรถเนี่ยนะคะหนึ่งเมตรหกสิบห้านะคะ แล้วก็จะมีความกว้างของตัวรถนะประมาณหนึ่งเมตรค่ะทุกคนนะคะ ทีนี้ต้นอ้อจะพามาดูในส่วนข้างหน้าแล้วกันนะคะ ข้างหน้าเนี่ยนะคะจะมีตะกร้าเพิ่มมานะคะ ซึ่งตะกร้าตรงนี้จะเป็นลักษณะตะกร้าเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างหนามากๆนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็จะมีกันชนนะคะ ตรงนี้นะคะ Safety นะคะ เวลาเราไปสะกิดโดนนั่นโดนนี่เนี่ยกันชนก็คือป้องกันได้ด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยตะกร้าหน้านะคะ สามารถใส่ของนะคะ เล็กๆน้อยๆได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะห่วงนะคะ เอาไว้เกี่ยวนะคะ เพื่อล็อกได้เลยค่ะค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะง่ายดายนะคะ ในการใช้งานแล้วก็ปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ก็ใช้งานง่ายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ยางนะคะจะเป็นยางแบบเติมลมนะคะ ไม่มียางในนะคะ สามารถที่จะเอายางตัวนี้นะคะ ไปเติมลมนะคะ ได้ปกติเลย ค่าเติมลมนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ นั่นเองค่ะ ก็ถ้าที่บ้านเรามีแบบที่สูบลมยางเหมือนยางจักรยานนะคะ ที่สูบลมยางจักรยานก็สามารถใช้ได้ หรือว่าจะเป็นปั๊มลมไปเติมตามปั๊มน้ำมัน หรือว่าตามร้าน ร้านยางหรือร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะทีนี้ในเมื่อนะคะรีวิวทุกอย่างจบกระบวนการแล้วนะ นะคะ ต้นอ้อก็จะรีวิวในส่วนของการขับนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่ารถคันนี้มีสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ ซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยนะคะ ต้นอ้อจะมีคลิปนะคะ แยกไปในการใช้รีโมทแล้วก็สัญญาณการขโมยไปให้ด้วยนะคะ เพราะว่ารถทุกคันเนี่ย สัญญาณการขโมยจะมีไปแถมไปกับตัวรถทุกคันเลยค่ะนะคะ การขับนะคะ สามารถที่จะขับโดยใช้รีโมทนะคะ หรือว่าใช้กุญแจก็ได้นะ สมมุติว่าเมื่อกี้ต้นอ้อใช้กุญแจแล้วใช่ไหมเนี่ยต้นอ้อจะใช้รีโมทนะ การใช้รีโมทนะคะ ในการสตาร์ทนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจในการสตาร์ทนะ ใช้รีโมทในการสตาร์ทได้เลยนะคะ การใช้รีโมทนะ มันจะมีสัญลักษณ์สายฟ้าค่ะ ให้กดไปที่สัญลักษณ์สายฟ้าสองครั้งนะคะ ทุกคน สัญลักษณ์สายฟ้าตรงนี้นะ กดไป step แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็หน้าจอติดแล้วนะ กุญแจนะคะ ไม่ต้องใช้นะคะ เพราะว่าเราใช้รีโมทแล้วนะ ก็สามารถที่จะเก็บรีโมทได้เลย หรือเอารีโมทวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขับไปได้เลยค่ะ ต้นอ้อจะเริ่มขับที่ระดับที่หนึ่งความเร็ว ยี่สิบ นะคะ ระดับที่สองความเร็ว สามสิบ นะคะ แล้วก็ระดับที่สามความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ระหว่างขับต้นอ้อจะเปลี่ยน เกียร์ด้วยเนาะ แล้วก็มาดูว่ามันกระชากไหมเริ่มเลยค่ะ ต้นอ้อจะเริ่มจากระดับหนึ่งนะคะ ไปค่ะ คนที่ขับรถยนต์ไม่เป็น ขับรุ่นนี้ได้ไหม ขับได้นะคะ แต่ต้องต้องหัดขับนิดนึง แต่ถ้าคนขับรถยนต์เป็นอยู่แล้วอ่ะ ขับได้แน่นอนเนาะ เพราะว่าค่อนข้างขับง่ายมากๆนะ อันนี้จะลงหลุมลงบ่อนะคะ เป็นหินกรวดแล้วก็เป็นหลุมนะคะ ก็ค่อนข้าง smooth แล้วก็ ไม่สะเทือนมากเลยนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะจะขับไปที่ระดับสองค่ะ ลงหลุมลงบ่อนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อเป็นกรวดเนี่ยนะคะ ไม่สะเทือนนะนะคะ ต่อไประดับสองนะ ความเร็วนะคะ สูงสุด สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อ่า อันนี้จะมีความเร็วมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็ไม่กระชากนะคะ แล้วก็ลงหลุมลงบ่อ ก็ขับดีนิ่มนะคะ ต่อไประดับสามความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างขับเปลี่ยนความเร็วเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะคะ แล้วก็เบรกกระทันหัน เป็นการเบรกกระทันหันที่ แน่นหนึบจริงๆนะคะ ถ้าได้ยินใกล้ๆจะมีเสียงเบรกเอียดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เบรกกระทันหันก็ขับอย่างเร็วเลยนะคะ นี่คือข้อดีของระบบดิสเบรกนะคะ ถอยหลังค่ะ นะเวลาถอยหลังปรับระดับหนึ่งก็พอค่ะ ถอยหลังนะคะ จะมีเสียงติ๊ดๆนะคะเบรกค่ะ เดินหน้านะคะ อ่า นี่เลยนะคะ เป็นการขับแบบง่ายๆนะคะ ถอยหลังนะคะ อ่า นี่ค่ะ ทุกครั้งที่ขับเสร็จแล้วนะคะ ต้องปิดรถทุกครั้ง เมื่อกี้เปิดโดยรีโมทใช่ไหม ต้องปิดโดยรีโมทโดยรีโมทนะคะ เปิดโดยรีโมท ต้องปิดโดยรีโมทนะคะ ก็กดไปที่สัญลักษณ์ปลดล็อกกุญแจค่ะ การปลดล็อกกุญแจนะ ก็เป็นการตัดระบบทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณการขโมยนะคะ หรือว่าการสตาร์ทรถนะคะ กดไปเลยค่ะนะคะ นี่คือการใช้รีโมทนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบนะ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจหรือว่ารีโมทนั่นเองนะ รถรุ่นนี้นะคือสีเขียวพาสเทลค่ะ เวลาออกแดดจะเป็นสีเขียวน้ำทะเลประกายสวยมากๆนะคะ เวลาอยู่ในร่มก็สวยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคันนี้คือรถไฟฟ้ารุ่น M ศูนย์ สี่ นะคะ รถไฟฟ้าสี่ที่นั่งนะคะ รุ่น M ศูนย์ สี่ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ สามารถ สอบถามนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้น แล้วก็เบอร์ที่ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ การสั่งซื้อเนี่ยนะคะ รอสินค้า เจ็ด วันนะคะ ก็จะมีมัดจำ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ที่เหลือชำระปลายทางตอนรับรถนะคะ ต่างจังหวัดจะมีค่าส่งตามระยะทางค่ะ แล้วก็สามารถเลือกสีได้ แต่ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ส่งฟรีนะคะ ใครสนใจก็ CLP Car ของแท้นะ แน่นอนก็ติดต่อนะคะ เบอร์นะคะ ที่ขึ้นตรงนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้า เก้า นะคะ อะไหล่มีทุกชิ้น service มีทีมช่างไปซ่อมถึงหน้าบ้านทั่วประเทศค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับ CLP Car ไม่ผิดหวังคุ้มค่าจริงๆค่ะ วันนี้ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย